ค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆค่ะวันนี้ โอ้โห มีใครเอ่ยวิวนึงแล้วค่ะ ก็คือวันนี้นะคะก็อย่างที่เมย์ประกาศไปนะคะ ช่วงนี้จะเป็นช่วงสถานการณ์โควิดเนาะโรคระบาด ซึ่งหลายๆท่านเนี่ยก็อย่างที่บอกคือไม่อยากออกจากบ้านนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ทางเราเนี่ยก็เลยโอเค เหมือนกันปิดร้านเหมือนกันนะคะ ก็คือไม่ได้รับลูกค้าหน้าร้านนะคะ จะเน้นขายเฉพาะลูกค้าออนไลน์อย่างเดียวนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดท่านใดที่จะมาดูปลาไม่เป็นไร add ไลน์แอดเอาไว้ใส่แอดนำหน้าแล้วพิมพ์ว่า Goldenbetta สวัสดีค่ะ คุณปราสาทสายฟ้า add ไลน์เอาไว้แล้วทักเมย์มานะคะอยากได้ปลาสายพันธุ์ไหนแคปตัวอย่างแคปหน้าจอของปลาที่ท่านอยากจะได้ แล้วก็ส่งมาเดี๋ยวเมย์จะถ่ายให้ดูนะคะ ทั้งตัวผู้หรือใครอยากได้ตัวเมียมันก็มีหรือนอกเหนือจากแอปพลิเคชันที่ท่านเข้าไปดูก็มีวันนี้พยายามจะถ่ายปลาให้เยอะที่สุด เพราะว่าหลายๆท่านนะคะ เมื่อ 2-3 วันนี้ออเดอร์ปลาออกไปเยอะมากแล้วในแอปนะคะ เดี๋ยวเมย์จะรีบถ่ายลงในทุกๆวันสำหรับวันนี้นะคะก็คือวันสิ้นเดือนพอดี หลายๆท่านอาจจะเห็นใน broadcast ก็ดีเห็นในเพจก็ดีหรือว่าเห็นใน ตรง news feed ของ YouTube อะเมย์ไม่รู้ว่าดูยังไงเหมือนกันเมย์จะประกาศเอาไว้นะคะว่าโปรโมชั่นในการฟรีค่าจัดส่งเมื่อซื้อครบ 300 บาทนะคะ จนถึงวันเนี้ยสิ้นเดือนก็คือเป็นวันสุดท้ายละ ก็คือร่วมด้วยช่วยกันเนาะเพราะว่าหลาย ๆ ท่านออกจากบ้านไม่ได้เราก็เข้าใจเราก็เลยฟรีค่าจัดส่งถ้ามองกลับกัน มันก็คือส่วนลดนั่นแหละค่ะที่ให้คุณลูกค้าซึ่งค่อนข้างจะเยอะมากเลยอะบอกตรงๆนะคะ วันนี้จะเป็นวันสุดท้ายละมาบอกเพื่อนๆเท่านี้ แล้วก็ สำหรับผลิตภัณฑ์ทั้งหมดนะคะ เมย์เตรียมจัดส่งนะคะแพ็คหมดแล้วนะคะทั้งกองนี้นะคะก็ เตรียมจัดส่งให้คุณลูกค้าวันนี้รวมถึงปลานะคะล็อตแรกก็คือทำการแพ็คไปเรียบร้อยแล้วนะคะ ส่งไปแล้วหลาย ๆ ท่านที่เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เขาเรียกว่ากดซื้อปลาในแอปพลิเคชันนะคะ แล้วก็หลาย ๆ ท่านสอบถามมาว่าตัวเมียมีไหมมีนะแคปหน้าจอมาเลยค่ะ สนใจตัวไหนแคปมาเลย เพราะว่าลักษณะของบางตัวที่เป็นประเภทแฟนซีเนี่ยบางทีเนี่ยมันมีตัวเดียว เพราะว่าปลาแฟนซีเป็นปลาที่มีหลากหลายสีสันใช่ไหมแต่ละตัวมันรอเหมือนอะรอเดี๋ยวมีอีกเดี๋ยวมีอีกไม่มีตัวไหนที่ถูกใจโดนใจก็ขอให้ ทักแชทมาเลยแล้วกันนะคะสำหรับวันนี้ใครมีคำถามมั่งระหว่างนี้เมย์ก็จะเตรียมเอาของไปส่งลูกค้าแล้วนะคะ เพราะว่า มีปลาหลายกล่องแล้วก็ ต้องส่งก่อน 11 โมง เพราะฉะนั้นเนี่ยเราใช้เวลาในการเดินทางไปไปรษณีย์นะคะ ก็ 10 โมงครึ่ง 11 โมงค่ะก็ต้องถึงก่อนนะคะ ก็ เตรียมจะส่งถึงมือทุกท่าน อย่าลืมวันนี้เป็นโปรวันสุดท้ายนะสำหรับฟรีค่าจัดส่ง
122มันกว้างไม่ถึง
เมื่อซื้อครบ 300 บาทวันนี้วันเดียวเท่านั้นนะคะ
122มัน
มันมีโปรมาตั้งแต่ก่อนหน้านี้แล้วแหละแต่ว่า มีวันนี้วันสุดท้ายก็เลยมาเน้นย้ำท่านผู้ชมอีกทีหนึ่ง
เมื่อวานบอกว่ามี 120
แล้วก็ใครที่อยากมีคำถามอะไรสอบถามมาได้เลยเมย์กำลัง Red Dragon กี่บาทอยู่ที่ตัวละ500 บาทค่ะโอ้ขายดีมากเลยนะคะเป็นปลาที่จะต้องมีติดบ้านไว้ตลอดเวลาเลยค่ะ แล้วก็มีคำถามอะไรอีกไหมเมย์เมื่อกี้จะพูดเรื่องอะไรสักอย่างลืมเลยค่ะ
ผมเหลือไว้ให้ตัวหนึ่งนะ โลโก้
นะคะ
อ๋อ ผมเหลือไว้
ขอดูปลาโอเคเดี๋ยวหลังจากวันนี้เมย์ไปส่งของเสร็จใช่ไหมคะ
อันหนึ่งอันนี้ไม่ได้ติดเหรอครับ ไม่ได้ติด อ๋อเหรอ
เดี๋ยวหลังจากวันนี้เมย์ไปส่งของเสร็จนะคะเดี๋ยวเมย์จะ ทำการ ไลฟ์สดวิธีการปรุงอาหารลูกปลานะคะแล้วก็พาดูปลาพวก
ฮัลโหล
black light ดูคอกดูเหล่า Black Dragon ตอนนี้หมดกำลังทำค่ะ ขออภัยด้วยขายดีมากมังกรแดงมังกรทองมีตัวผู้ตัวเมียมีเดี๋ยวทักมางั้นเดี๋ยวเมย์ไปส่งของก่อนนะคะ ค่ะปลาที่ร้านเริ่มต้นค่ะ black light ราคาสูงจังแต่ถ้าคุณดูสายและเหล่า <laughs> จะรู้ว่า มันไม่ได้เป็นลูกหลุดนะมันเปอร์เซ็นต์ของคอกที่มันลอกเมื่อวานถ้าไปดูก็จะรู้ว่ามันลอกเกือบทั้งคอกนะคะอยู่ที่สายและเหล่าสามารถเลือกได้เลยจะฟาร์มไหนก็ได้ค่ะไม่เป็นไรเอาที่แบบว่าพึงพอใจในเรื่องราคาความสมเหตุสมผลได้หมดเลยแต่ว่าของเราขายจะเป็นราคานี้นะคะเพราะว่าเหล่าและสายพันธุ์นั้นสำคัญนะโอเคสำหรับวันนี้เดี๋ยวเท่านี้ก่อนเดี๋ยวมาเจอกันใหม่ ไลฟ์วันนี้แหละจะไลฟ์ให้ดูปลาถ้ามีเวลานะคะแล้วก็การผสมอาหารสำหรับลูกปลาใช้วิตามินอะมิโนไวต้ายังไงอาหารผงยังไง แล้วก็พาไปดูเหล่าของคอก Black Light เดี๋ยวไปติดตามกันนะคะ